คนนี้เขาเป็นไอ
ลูกค้าครับรับของก่อน ลูกค้า เออลูกค้าเอาของก่อน เหตุไม่รับของฮัลโหล ขอบคุณสำหรับพัสดุ แต่ทีหลังไม่ต้องนะ
Dancing's what makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of
มีพาสดุมาส่งครับคุณลูกค้า เล่นละเล่นเล่นเล่นไหนพี่เล่นผมมาเนี่ย
ตัวไหนอะ
มีพัสดุมาส่งครับคุณลูกค้า
อยู่ในได้เหรอ
คุณลูกค้าครับ
พี่คุณลูกค้าถามว่าใครถาม
อืม
เก็บงานได้แล้ว
ใครด่า ไม่ได้ถามบอกไงบอกเฉยๆโอ้ใจเย็นดิพี่มาหลอดโอ้โหนี่ก็กะจะตื้อผมอย่างเดียวเลยอีกแปดวิสุดหรอมีตัวบางๆเนื้อนุ่มๆหอมๆไหมไอ้หลอดใช่ไหมเมื่อกี้นี่กูเห็นแวบๆอ่ะ ไอ้หลอดมึงมึงเนี่ยมึงอะปากดีเอ้าฟอนต์ไม่มีตอนนี้มึงตายไปก่อนแล้วกัน
ระวังระวัง
มีหลายตัวเพื่อนมีหลายตัวเลยใกล้ๆมึงอะเต็มไปหมดอะ
อืม แล้วฟอนต์กูหายไปไหนนี่พัสดุกูขออนุญาตก๊อป
อยู่เดี๋ยวแล้วทำไมมาหลอดตายอยู่ตรงเนี้ย
เพราะมันโดนพี่ชนไง
นอก นอกแมป
เอาไหนดูดิตายอยู่นอกแมป
อยู่ไปนอกแมป
นั่นแหละครับเหตุผลของการปฏิเสธไม่รับสินค้าตายหาอยู่นอกแมปทีหลังก็จะสั่งเก็บปลายทางก็ดูตังค์ในกระเป๋านิดนึงนะครับเออไม่ใช่แบบพอถึงแล้วบอกไม่ได้สั่ง โอ้ขนาดจีน่ายังไม่กล้าหนึ่งหนึ่งกูมึงคิดเอาแล้วกันกูต้องเป็นแบบโหดขนาดไหน
โอ้
ไม่ยังไม่โล
มันจะตายมันเราจะตาย
โลแล้ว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 
เนาะ
โลมากโลมากแบบ ปิ่มเลยพี่
ขออนุญาตไปส่งครับ
เฮ้ยไปเลยไปเลยได้ของแถมได้ซาต้าด้วยได้ซาต้าด้วยเพื่อนได้ซาต้าสอง
คุณลูกค้าอย่าฟาดอย่า ขออนุญาตมาส่งของครับคุณลูกค้า มึงพาไปหาเพื่อนทำไมนะกูงงมึงเดินตามซาต้าทำไมนะมึงรักเพื่อนเหมือนกันนะนี่
เดี๋ยวนี้เขาอยู่กันสอง คนนี้เขาเป็นไอ
ลูกค้าครับรับของก่อน ลูกค้า เออลูกค้าเอาของก่อน เหตุไม่รับของฮัลโหล ขอบคุณสำหรับพัสดุ แต่ทีหลังไม่ต้องนะ ดูดี
โลมากพี่
เฮ้ยนี่นี่ซาต้าซาต้า อย่าไม่ได้กลับ
โดนหนัก
โอ้ย
อะไรครับโดนไปดิโดนไปดิไอ้หนุ่มพัสดุไหมพัสดุหรือเปล่าพัสดุไหมครับ
โอ้โหเชี่ย
พัสดุไหม
นี่โบยังไม่ตาย
ซันนี่มันจะเล่นผมครับมันจะมาเอาของคืนมันสั่งไว้แล้วมันกะไม่จ่ายเนี่ยมันจะกะจะตีคนส่งนั่นนี่ ขออนุญาตไปส่งของครับคุณซาต้าคุณลูกค้า วี ไอ พี กูตายแค่นั้นแหละแล้วกูกูยอมตายมาดิอ่าได้มาดิแบงเลยแบงเลยละกันมาแดะกูมาเดไม่กลัวหรอกแค่นั้นแหละโอเค มัดค่าสนิท
ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกค้าลูกค้า
ลูกค้ารับของก่อน
ลูกค้า
ลูกค้าอย่าเพิ่งเข้าบ้านลูกค้าอย่าเพิ่งเข้าบ้านเปิดประตูก่อน
ถอยกู เอา เข้าบ้านไปแล้ว
พอตโล
คนที่โลคือกูเอง
ซาต้าพี่ซาต้าซาต้า
มีพัสดุมาส่งครับมีพัสดุมาส่งครับ
ว้า ไปตัวไปแล้ว
อ้าวอีกแล้วเข้าบ้านอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
ระบบกันขโมย พี่นะพี่เร็ว เร็วมันยังอยู่เลย
มีพัสดุมาส่งคร บว้าว โอเคไม่เป็นไรถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจการส่งของ ไม่ได้สั่งแต่มีรายชื่อในระบบนะครับแตกไปอีกหนึ่งไม่ต้องถึงมือผมแล้วครับผมดูจากสภาพแล้ว
ยีน่ายีน่ายีน่า
ยีน่าจะไหม ไม่พัสดุมาส่งระยะประชิด
ไปเลยไปเลยตาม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  ตาม
มาเข้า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 มาโอเคตาย
วิ่งกลับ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 
มึงจะเลี้ยงจริงเหรอเลดเกมบันไลมากเลยนะทีมฝั่งมันอะ
ไม่ไม่ใช่จะเลี้ยงแต่มึงจะตายกันหมดแล้วก็เริ่มเติม
พัสดุมาส่งครับ อะไรจะเอากะไม่รู้จักแม็กโนหนึ่งแห่งประเทศไทย
เฮ้ยเบา
สโลอย่าหนีไปไหนเด้อกูมีสโลเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะบินมันจะบินมันจะบินเอาเอาพัสดุไหมครับคุณพี่ซาต้าลองลองพิมพ์หยอกๆมานะ
ไม่ทัน
ๆพี่พี่
มีพัสดุมาส่งครับมันจะวิ่งไปเติมเลือดป่ะ
พี่ พี่อย่าอย่าตีมันนะพี่เข้าใจ
โอเคหายไปแล้วหายไปแล้วก็บอกไปแล้ว
ไม่ได้
แล้วพี่ต้องการความแรงระดับแปดดาว เองจะอะไรกับพี่วะ
โอเค
ตายซะไอ้โง่
ได้เลย
ซาตรงซาต้าเอากูไม่อยู่หรอกแค่นั้นแหละ เอลซูไม่ได้เล่น
ลวก
เอลซูเครียดกูคำหมับพวกเจ้าได้พ่ายแพ้กับทีมเคอรี่แล้ว กูบอก
เอ้ยถอยเถอะ
แปะสักทีนึงแล้วกันนะ อย่าเพิ่งยิงปูวู
อ้าว
ก็คือรีบตลอด
แม่งซอยยิกยิกเลยอ่ะ
มันจะล็อกป้อมให้
ปังบังบังบังโดนบาเหล็กทุกเม็ดอ่ะ ราวทูโอ้ตัวล็อกเยอะแยะตูลงตูเลนกงแก๊กแอตทงแอตติกฟูก็ไม่มีทอยไปครับไปครับต่อครับโยโยโย
อุ้ย
พัสดุมีไหม
ไม่มีไม่มีพัสดุพัสดุยังไม่ถึง
ไปช่วยผมหน่อยเฮ้ยโอ้โห
กลับบ้านก่อนนะ
แล้วแล้วหนูต้องหนูอันติอะไร
เฮ้ยเฮ้ย อันติตอนที่พ่ออันติไปถึงตัวมันแต่ว่าต้องอันเปิดก่อนเราเปิดรอก่อนเลย
พี่
พอพ่ออันติปุ๊บหนูอันติเลยปะหรือว่าไง
อ่าเนี่ยเตรียมนะจะไปล่างละ มีพัสดุมาส่ง
อ่าหนูต้องพ่อ
แอนตีเรียก
อันติเลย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  มอง เอา
แล้วมึงไปมองผิดตัวป่ะนะ
ถูกตัวแล้วเพื่อนกูกลับก่อนดีกว่าอ่ะใครลาดผม ไม่จริงๆคือเมื่อกี้ตายนะแต่ว่าคือมันติดสายฟ้าพี่อยู่แล้วมันมีใครใช้อะไรไปพนักงานมาส่งของครับ
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ธรรมะธรรมโมแล้วเนี่ย
จ๋า
โอ้ยเบื่อเลย
คุณลูกค้า
เลย
มีของมาส่ง
ได้อยู่ค่ะ
เฮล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 
เอวอะไรอ่ะ
ไม่ใช้อยู่เลย
มีอันติ
เอาหน่อยครับ โอ้ my god โอ้ my god ตายหาอีกแล้วครับพี่น้อง ปล่อยเพื่อน
เนี่ยโลแล้ว
ปล่อยไป ทำไมมันห้าวมึงวะ
ตัวแล้วตัวแล้ว
เอาดิมาดิมาดิมาดิกูสู้
เมพัสดุมาส่งครับคุณลูกค้าไปแล้ว
โอ้โอ้โห เฮ้ยกลับบ้านไม่ทันโอ้โห
ฮ่าฮ่า
โอ้โหกล่าวว่ายิง
เมพัสดุมาส่งครับคุณลูกค้า
ผมตักตันแก๊ก
เดี๋ยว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 เข้ามาลงให้
พี่พี่
สุดๆแล้ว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 
พี่กลับมาได้ไหม อันตีแล้ว
กลับไม่ได้แต่ว่าทำไม่ได้แค่นี้ดูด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  มีมานะเบื่อ
แล้วดูเปิดวง
เออเปิดเปิดแม่งในบ้านเขาอะ คุณคิดว่ามันเป็นวง
หนูใส่ skill มั่วหมด
คุณคิดว่ามันเป็นวงของอเล็กเตอร์หรือเปล่าที่มันจะแบบทำ
หนูใส่ skill มั่วหมดอะ
damage เรื่อยๆ
มันก็ทำนะ damage แต่มันไม่ได้เล็กขนาดนั้น
ใครกดไปก็ตายหวงอะ
เท่านั้นแหละโอ้ให้แม่งอยู่ที่เดิม
ลูกค้าทีมนี้ไม่ค่อยพูดอะไรเลยครับท่านผู้ชมไม่เหมือนทีมแรกเลยพูดไม่หยุดทีมนี้เล่นเล่นเงียบมากอะแบบเป็นลูกค้าสายแบบไม่พูดนะครับสั่งอย่างเดียว
รับอย่างเดียวพี่เป็นลูกค้าแบบที่ดีไม่มีคำตีชม
ulti ลาวิวโดนแปะ กลับบ้านปุ๊ดูดิโอ้โคตรดูดิ
หัวแล้ว
timing โคตรดีโดน ulti ปั๊บกลับบ้านปุ๊บอาทิตย์ฟาดว่าวปั๊บ
เชื่อดี
ช่วยดูเดี๋ยวหรือช่วยเต้น เยอะ
เข้าไป
พัสดุขาพัสดุ ขา
ไม่ไม่เมื่อกี้ที่โบเรียกตัวดอกูรู้ว่าเพราะอะไรนะกดอติเรียกกลับไปที่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เวเวลาที่เรียกอะ
พัสดุมาส่งครับ เฮียกลับบ้านก่อนละโอ้
อะไรนะใช่ไหม้
โอ
อะไรนะ
หลบ
เดี๋ยวมาแล้ว
และไอ้จี๊ดแม่งหลบและไอ้จี๊ดแม่งของจริง ไอ้ตรงกลางมังกรเข้ามังกรมังกร Dark Slayer เออเออ
โอ้ยกลับบ้าน what the fuck
ชิโบะกลางโล
กลางไม่ได้พี่ Dark Slayer มันเป็นอันนั้นมันเป็น damage ระยะ
ไม่ไม่กันไม่ให้ไม่ให้ตัวอื่นเข้าไงตัวอื่นๆน่ะที่ไม่ใช่ตัวนั้นน่ะ เออนั่นแหละกันไว้เออ ไม่ได้กัน Dark แต่กันตัวอื่นๆ ลาวิว
ล้างให้ล้างให้ล้างให้ออกมาออกมาออกมา
ลาวิวเอาลาวิวมาอยู่นี่จบเลยนะจริงๆนะ
โลโลลาวิวโลลาวิวโล
สวยดึงกู
นายอยู่พี่
สวยสวยสวยกูออกแทงมาเว้ยกูออกมาเพื่อถึกเว้ยกูถึกได้แค่นี้ สู้เลยสู้เลยชนะแล้ว
โดนล้ม
อุ้ย อืมโดน skill ไอโบตายสวย เอ้า
แต่เราตายหมดเพื่อน
ขออะไร มึงจะไปขอความปราณีจากคนตรงข้ามทำไมวะ โอเคครับสำหรับคลิปแม็กพ่อหนุ่มเคอรี่ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าถ้าใครอยากให้ทำอีกไปส่งพัสดุอีกก็คอมเมนต์มา ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ